สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาดูต้นกล้าข้าว ตี้ผมเพาะหื้อลูกก๊า แล้วก็จะนำไปปลูกหื้อลูกก๊านะครับ ผมก็รับจ้างเพาะกล้าดำนาอยู่เนี่ยครับ อยู่บ้านกอน้อย ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ต้นกล้านี่ก็จะนำไปปลูกหื้อลูกก๊าวันตี้ 21 สิงหาคม 68 ตี้จะถึงนี่นะครับ ก็เป๋นของป้อหลวงฝาย บ้านทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ งามๆ นะครับ วันตี้ 21 ก็ไปปลูกทันทีเลยนะครับ ไปผ่อหื้อทั่วๆ แล้วครับ วันนี้มาชมแปลงเพาะของผมนะครับ เอาครับ มาชมแปลงนาของผมครับ นี่ก็เป๋นแปลงนาของผมก็ได้ปลูกข้าวไปแล้วนะครับ ปี๋นี้ผมปลูกข้าวน่าน 59 ครับ หื้อปุ๋ยต้นไปแล้วนะครับ น่าน 59 ก็แตกก่ออย่างงามๆ เลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ตรงปู๊นก็จะปลูกวันตี้ 24 สิงหาคม 68 นะครับ ตรงก๋างตรงนี้นะครับ ตี้คลุมผ้าไว้นี่จะปลูกตี้ 29 สิงหาคม 68 นะครับ เป๋นของพี่แรงบ้านทุ่งกล้วย ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ตี้คลุมสแลนสีฟ้าไว้นะครับ ปู๊นเป๋นของ อบต. พบบ้านกว้างนะครับ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาครับ 4 ไร่นะครับ จะปลูกวันตี้ 24 นี่นะครับ นะครับ นี่ก็เป๋นแปลงเพาะนะครับ ตี้เก็บถาดออกหมดแล้วนะครับ วางได้อยู่นะครับ นี่วางไปรอบแรกครับ รอบสองก็จะวางได้อยู่นะครับ วางถาดนะครับ สำรองไว้ก่อนครับ นะครับ ข้าวน่าน 59 ก็สวยๆ เลยนะครับ นะครับ ไปดูแปลงเพาะของผม กล้าข้าวของผมนะครับ มันมีหลายจุดครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มีอยู่หลายจุดนะครับ นี่ก็เป๋นแปลงเพาะแปลงนึ่งนะครับ ตี้ปั่นล้อนะครับ ใจ๊รถไถปั่นแล้วก็เอาน้ำออกนะครับ พรุ่งนี้จะวางถาดแล้วครับ วางถาดเพาะกล้านะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกวันตี้ 22 ครับ เป๋นของพี่น้อยแก้ว บ้านกอหลวง ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ จะปลูกวันตี้ 22 สิงหา 68 ตี้จะถึงนี่นะครับ พื้นที่ 5 ไร่ กล้าข้าวสวยๆ เลยครับ กล้าข้าวงามๆ ครับ 22 23 ครับ ปุ้นนะครับ จะไปปลูกของป้าแหน บ้านปัว ตำบลสะบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ จะปลูกวันตี้ 23 นะครับ 4 ไร่นะครับ ของป้าแหนครับ ครับ มาดูครับ 24 อบต. พบบ้านกว้านนะครับ วันตี้ 24 นะครับ วันตี้ 25 ครับ 25 ก็ตรงนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องจาวดอกคำใต้ครับ มาจ้างผมเพาะหื้อนะครับ ผมคิดถาดละ 15 บาทนะครับ วันตี้ 25 ก็จะมาเอารถมาใส่ไป แล้วก็เปิ้นจะไปปลูกเองนะครับ 320 ถาดครับ งามๆ เลยครับ นี่ครับ เป๋นแปลงเพาะกล้าของผมเน้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆ นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ตี้คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ